สวัสดีครับโรงกลึงโอ๊ตนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการถ่วงข้อเหวี่ยงนะครับ นี่เราถ่วงข้อเหวี่ยงแบบ อ่าร้อยแปดสิบองศานะครับ จากศูนย์ไตบนนะครับ เราก็ตั้งตั้งตั้งไอ้ตัวนี้นะครับ ให้มันอยู่ที่ศูนย์องศานะครับ พอตั้งนี้ศูนย์องศาแล้วก็หมุนจานแบ่งตรงนี้นะครับ จานแบ่งตรงนี้ไปที่ร้อยแปดสิบองศานะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับ ร้อยแปดสิบองศานะครับร้อยสิบองศาก็จะตรงข้ามกับ ศูนย์ไตบนนะครับ ของสลักลูกสูบนะครับ นี่นะครับร้อยแปดสิบองศาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับกลับทางกันนะครับ ครับผม ทีนี้ลูกค้าจะใส่สลักเยื้องเพิ่มอีกสามมิลนะครับ เราก็ต้องย้าย ย้ายจุดหมุนนะครับ ไปอีกสามมิลนะครับ ในทางแกน x นะครับ ทางแกน x ไปอีกสามมิลเราก็จะได้ แรงแรงเหวี่ยงที่เรา อ่าเยื้องให้ลูกค้าสลักเยื้องสามมิลนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวหมุนแกน x ไปที่สามมิลนะครับ ครับผม หมุนแกน x ไปทางลบนะครับ ครับผมนี่นะครับสามมิลครับผมครับผมนี่ครับก็ ศูนย์มันก็จะยั้งตามสลักที่เราใส่นะครับ ครับผมแล้วก็เจาะทำเกลียวนะครับเออเจาะ ทำแล้วก็ทำร่องนะครับ ทำร่องกันตะกั่วหลุดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม นี่ครับเป็นการทำ อ่าวิธีการตั้งศูนย์สลักเยื้องคร่าวๆนะครับร้อยยี่สิบองศาก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เราศูนย์ศูนย์องศาแล้วนะครับ เราจะปรับร้อยยี่สิบองศาร้อยแปดสิบสองร้อยสี่สิบหรือกี่องศาก็ได้ครับ เพราะว่าเราหาจุดศูนย์กลางได้จากตรงนี้แล้วครับแล้วเราใช้จานแบ่ง อ่าแบ่งเอานะครับ ครับนี่เป็นวิธีคร่าวๆนะครับ ในการ ตั้งศูนย์ อ่าการถ่วงนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ